สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เลขเด่นรัฐบาลไทยเน้นๆ สามตัวเน้นๆนะคะ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมดาลเมตตานะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เน้นให้แล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโชคลาภนะคะ เอฟ ซี ขอมาจัดไปนะคะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนทักมาบอกว่า ขอตัวเลขโชคลาภ เลขอักขระยันต์เจิมกระเป๋าปู่ฤาษีให้หน่อยนะคะ ก็จัดไปตามคำขอของ เอฟ ซี นะคะ มาค่ะท่านผู้ชมมาดูให้ชัดๆนะคะ ฟังให้เข้าใจจะได้มีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ พยายามฟังให้จบคลิปนะคะท่านผู้ชมจะได้ไม่สงสัย อันนี้ก็เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ตัวเลขอักขระยันต์ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมันดาล งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน สังเกตดูให้ดีๆนะคะ ไม่ต้องดูอักขระยันต์ก็ได้นะคะ แต่มีตัวเลขแฝงอยู่ในอักขระยันต์นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมที่มีรอยขีดเส้นสีแดงด้านล่างนะคะ ดูแล้วเป็นเลข สามศูนย์ห้านะคะ สำหรับแอดมินเห็นเป็นเลขสามศูนย์ห้านะคะ จะเป็นไปได้ไหมนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน ก็เขียนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เป็นการแบ่งปันโชคลาภ เพราะบางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ฟังชัดๆ ดูชัดๆนะคะ ใจเย็นๆสบายๆ อันนี้เป็นอักขระยันต์ตัวเลขโชคลาภที่ปู่ท่านได้เมตตาเขียนให้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นยันกระเป๋าก็ได้นะคะ แต่ทำไมเขียนใส่กระดาษนะคะ เพราะว่า มะลิมาไม่ทันนะคะ ปู่ฤาษีท่านรับแขก ทำงานเสร็จนะคะ ถึงได้มากราบปู่ฤาษีท่านนะคะ ก็ เลยให้ท่านเมตตาเขียนใส่กระดาษให้นะคะท่านผู้ชม เป็น ยันตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่ปู่ท่านเขียนเจิมใส่กระเป๋าตอนที่ท่านรับแขกนะคะ ยันแบบนี้ชัดๆนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ขอเลขอักขระยันกระเป๋านะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี มีโชคลาภที่มากราบปู่งวดที่ผ่านมานะคะ เอฟ ซี มีโชคลาภสามศูนย์นะคะ เพราะ เอฟ ซี ว่าเห็นในกระเป๋านะคะ เป็นเลขสามศูนย์งวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้ก็เลยทักไลน์มะลิเข้ามานะคะ บอกให้ขอปู่ฤาษีให้หน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลนะคะ พอ มีโชคลาภตอนที่มากราบปู่ฤาษีนะคะ ท่านเขียนยันกระเป๋าให้เป็นเลข สามศูนย์เน้นๆนะคะ อันนี้ เอฟ ซี เล่าให้ฟังนะคะ ก็เลยมาขอปู่เขียนใส่กระดาษให้นะคะท่านผู้ชม มาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทางช่องมะลิ Channel นะคะ ให้มีโชคลาภร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ บางท่านก็ถนัดดูเลขยันกระเป๋านะคะ บางท่านก็ถนัดดูเลขขันน้ำมนต์นะคะ บางท่านก็ถนัดดูเลขปริศนาธรรมนะคะ บางท่านก็ถนัดดูเลขลายเส้นนะคะ แต่จะยังไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ก็จะอยู่ในแนวเดียวกันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ นอกจากจะ เพิ่มหรือเน้นให้นะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอานะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ แอดมินเห็นเป็นสามศูนย์ห้านะคะ หรือว่าจะตัดนะคะ เป็นสามศูนย์และห้าศูนย์ก็ ตัดสองตัวนะคะ ก็ ถ้าจะวิ่งก็น่าจะศูนย์เน้นไปเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะท่านผู้ชมดูอย่างมีสติพิจารณาอย่างมีสตินะคะ หยิบลอตเตอรี่หนึ่งใบสองใบก็ยังดีนะคะ ตามกำลังของเราที่มีนะคะ ไม่เบียดเบียนตนเอง ต้องมีสติให้มากนะคะ พิจารณาให้ดีนะคะ แล้วก็พยายามติดตามเอาไว้นะคะ ใกล้ถึงวันนะคะ ต่อไปอาจจะมีช็อตเด็ดนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆไปเลยค่ะ